เจอคนเก่งจงเรียนรู้จากพวกเขา เจอคนงี่เง่าให้เอามาสอนตัวเราเอง ชีวิตมอบโอกาสมากมายให้กับเราในการเรียนรู้ ซึ่งมันไม่ได้อยู่แค่ในผู้คนที่เราพบเท่านั้น แต่ยังอยู่ในวิธีการที่เราเลือกที่จะมีส่วนร่วมกับพวกเขาด้วยลุงตี่จะมาพูดถึงแง่มุมของการพบปะบุคคลที่มีความสามารถ แล้วก็ในทุกย่างก้าวของชีวิตเนี่ยเราจะเจอบุคคลที่มีทักษะความรู้ภูมิปัญญาที่เราอาจจะขาดก็ได้ และคนเหล่านั้นแหละคือคนที่มีความเป็นเลิศในด้านความสามารถของเขา เราเรียนรู้จากเขาสิครับ เราไล่ตามความปรารถนาของเราอย่างไม่ลดละ เรามีประสบการณ์มากพอที่จะแบ่งปันความมีส่วนร่วมของเราให้กับผู้อื่น และเขาก็จะแบ่งปันให้กับเราด้วย การทำความเข้าใจในมุมมองของเขา และการซึมซับข้อมูลเชิงลึก สามารถที่จะช่วยให้เราเร่งการเรียนรู้ของเราได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการถ่อมตนเปิดรับความรู้จากผู้ที่มาก่อนเรา เราไม่เพียงแต่เพิ่มพูนความเข้าใจเพื่อตัวเราเองแล้วเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างการเรียนรู้ในเรื่องของความร่วมมือและความเคารพซึ่งกันและกันด้วย แต่ในทางกลับกันนะครับ แล้วเราจะทำยังไงอะเมื่อเราเผชิญหน้ากับบุคคลที่งี่เง่า ซึ่งอาจจะดูเหมือนคนเอาแต่ใจ หรือคนมีมุมมองที่แตกต่างจากเรา แต่ลุงตี่อยากจะบอกเลยนะครับว่าคำว่าความงี่เง่าเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องที่เราคิดในใจเราเอง หรือเรามองเขาเป็นลักษณะของเขาเป็นคนงี่เง่า แต่จริง ๆ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ บางครั้งเนี่ยมันเรื่องของใจเราที่เรามองเขาอย่างไร แต่เรื่องเหล่านี้มันเป็นบทเรียนได้เหมือนกันนะครับ หากเราปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ มันก็สอนให้เรารู้จักความอดทน รู้จักความยืดหยุ่น แล้วก็เตือนเราว่าโลกกว้างใหญ่หลายหลากประเภทเนี่ย มันก็ไม่ใช่แบบคนที่มีมุมมองแบบที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตรงจริตกับเราเท่านั้น ค่านิยมต่างๆ กันอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะไม่ตรงกับเรา เป็นเรื่องง่ายที่เราจะรู้สึกเพิกเฉยต่อบุคคลเหล่านั้น หรือมองเขาในเชิงลบ แต่อย่างไรล่ะครับ ความท้าทายที่แท้จริงก็คือการเปลี่ยนความคิดของเราให้เป็นโอกาสในการเติบโตของตัวเอง แทนที่จะหงุดหงิดท้อแท้ หรือเจอคนที่เราไม่ถูกจริตกับเราเนี่ย เราสามารถถามตัวเราเองได้ไหมว่า เราจะสื่อสารมุมมองของตัวเราเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร จะพัฒนาความอดทนได้อย่างไร จะเลือกปฏิสัมพันธ์กับเขาอย่างไร และเขาจะสามารถสอนอะไรให้กับเราเกี่ยวกับการคิดในแง่ของลบหรืออคติที่เขามีให้กับเราได้บ้างลุงตี่ว่ายิ่งกว่านั้นก็คือปฏิสัมพันธ์ที่ท้าทายเหล่านี้มันจะสะท้อนภาพของตัวเราเอง สิ่งเหล่านี้มันช่วยให้เราเนี่ยสามารถไตร่ตรองใคร่ครวญและรับรู้ถึงบุคลิกภาพ และรับรู้ถึงความรู้ของเราเองที่อาจจะต้องมีการปรับปรุงโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราจะพบกับคนที่เรามองว่ามีความรู้มาก มีความรู้น้อย มันเป็นโอกาสทั้งสิ้นครับที่จะสอนตัวเราเองในการปรับปรุงการสื่อสารของเราด้วย ปรับปรุงความเห็นอกเห็นใจของเราให้กับผู้อื่นด้วย และพัฒนาโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นด้วย และครอบคลุมมากขึ้นลุงตี่อยากจะบอกเลยนะครับว่าทุกคนที่เราพบเจอทุกปฏิสัมพันธ์ที่เรามี คือ ประตูสู่การเรียนรู้ ไม่ว่าเราจะซึมซับภูมิปัญญาจากผู้ที่มีความสามารถ หรือฝึกฝนทักษะของเราเองผ่านความท้าทายที่เราเจอผู้คนที่มีทัศนคติหลายหลากต่างจากความคิดของเรา การเผชิญหน้าแต่ละครั้งถือเป็นก้าวสำคัญ ในการเดินทางของเราเพื่อการเติบโตของตัวเราเอง ฟังคลิปของลุงตี่แล้วลองเปิดใจกว้างนิดหนึ่งในการยอมรับโอกาสในแต่ละอย่างลุงตี่เชื่อว่าคุณจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องและประสบความสำเร็จในอนาคตได้ครับลุงตี่ก็ขอขอบคุณนะครับที่ฟังลุงตี่ในวันนี้และหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของคุณ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดี แต่จะดียิ่งกว่าหากคุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง หรือเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว หากคุณต้องการเรียนรู้ลุงตี่ก็มีคลาสในการที่จะพูดหรือสอนไปเรื่อยๆลุงตี่ยินดีสอนให้ทุกคนลงทะเบียนมาเยอะๆนะครับลุงตี่ก็มีอีกหลายกลยุทธ์สร้างการบริหารแบบฉบับเจาะลึกที่ลุงตี่มีประสบการณ์และตกผลึกมากดติดตามช่องของลุงตี่นะครับแล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO